ลุ้นอภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมแม่แตงโม จับมือลูบแขนพูดคุยกระติกวันสุดท้ายพิธีอาลัย วันสุดท้ายพิธีไว้อาลัยแตงโม นอกจากคนในชีวิตจากทุกช่วงเวลาของแตงโม เพื่อนร่วมวงการบันเทิงมาร่วมไว้อาลัยจำนวนมาก ยังได้เกิดเรื่องราวขึ้นมากมาย หลากหลายความรู้สึก ทั้งนี้มีคลิปหนึ่งที่ปรากฏในโลกโซเชียล ขณะที่คุณแม่พนิดา คุณแม่ของแตงโม เขาไปจับมือกระติก พร้อมพูดคุยอยู่สักพัก โดยมีอาจารย์ธงชัย ศาสนาจารย์ผู้ประกอบพิธีไว้อาลัยให้แตงโม ส่งแตงโมสู่อ้อมกอดพระเจ้า ร่วมพูดคุยอยู่ด้วย และต่อยดายศพี่ชายของแตงโมยืนอยู่ด้วย โดยลักษณะกระติกได้บอกอะไรกับคุณแม่ และบางช่วงบางตอนคุณแม่ได้จับมือลูบแขนเหมือนปลอบกระติกหรือไม่ด้วย จนชาวเน็ตโพสต์คลิป พร้อมบอกว่ารอลุ้นกัน แม่ให้อภัยกระติก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ